One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้กุศคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะทักทายแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะหายจิตหายคอโล่งกันหรือยังเอ่ย ถือว่าปลดล็อกได้เลยสำหรับทีมสาวไทยของเราวันนี้ชนะฝรั่งเศสไปสามต่อหนึ่งเซตนะคะแล้วก็ฝรั่งเศสก็ชนะเบลเยียมมาสามต่อหนึ่งเซตเบลเยียมก็ชนะเราสามต่อหนึ่งเซตเช่นเดียวกันงูกินหางก็ว่าได้สำหรับสายนี้นะคะ อาทิตย์แรกของทีมสาวไทยของเราก็จบไปเป็นนัดสุดท้ายวันนี้นะคะก็ถือว่าปลดล็อกครั้งใหญ่ได้เลยกำลังใจน้องๆก็กลับมาก็ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนะคะนักกีฬาทุกท่านนะคะถือว่าเล่นได้ความสนุกได้เต็มที่มากๆวันนี้ทั้งบอลเสิร์ฟบอลตบ บอลหัวเสาอะไรก็กลับมาทำให้ฝรั่งเศสสรวนปรวนเปรไปเลยทีเดียวนะคะก็อ่านแต้มนิดนึงแล้วกันค่ะ เซตแรกทีมสาวไทยของเรานะคะชนะฝรั่งเศสไปยี่สิบห้าต่อสิบสี่แต้มนะคะ ของเราก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะคะวันนี้มีเสิร์ฟเอสตั้ง สี่ห้า ลูกเลยทีเดียวค่ะแล้วก็น้องเฟิร์นวริศลานะคะก็ เป็นคนตีหัวเสาค่ะวันนี้สุดยอดมากๆแล้วก็น้องยูฟ่าดลพรสินโพนะคะ สายเลือดใหม่ที่จะมาแทนพี่ๆก็ถือว่าเล่นได้ดีมากวันนี้ทั้งเสิร์ฟทั้งรับทั้งตบนะคะแล้วก็น้องบีมพิมพิชยาโกกลัมก็ ขอชื่นชมนะคะเล่นได้คงเส้นคงวาเหมือนเดิมก็มาตรฐานของน้องบีมนะคะวันนี้ก็ชื่นชมทุกคนละค่ะคนที่ไม่ได้เอ่ยไปเหมือนกันเพราะว่า กีฬาวอลเลย์บอลก็เป็นกีฬาเล่นกันเป็นทีมนะคะจะเก่งคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้แต่ถ้ามีตัวเด่นตัวดัง คนใดคนหนึ่งก็ถือว่าดีสำหรับทีมนั้นๆอย่างทีมบราซิลอย่างนี้ก็มีกาบี้นะคะช่วงนี้กาบี้นัดสนามแรกก็ไม่มีนะคะไม่มีชื่อมานะคะแต่สนามต่อๆไป ดาวเด่นดาวดังของหลายๆทีมก็คงจะมานะคะอย่างบอสโควิดของเซอร์เบียก็ไม่ได้มาอาทิตย์นี้เราก็รอกันอาทิตย์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คู่ที่จะมันขอพูดนิดนึงแล้วกันคู่ที่จะมันอีกคู่หนึ่งก็บราซิลกับอิตาลีอีกหน่อยโตโต้ก็จะดูนะคะเมื่อกี้ก็ดูเซตแรกไปตุรกีกับจีนก็จีนได้เซตไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่นะคะไม่รู้จะยังไง ก็อยากจะทำคลิปกันนิดนึงโตโต้ก็กลับมาจากบ้านของหลานสาวพ่อใหญ่ค่ะเขาเชิญเราไปนะคะครบรอบ งานแต่งงานของเขาอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีราวๆนี้นะคะ หลานสาวกับหลานเขยก็เชิญเราตั้งแต่ตอนนู้นโตโต้ก็ติด ธุระกันกับแฟนไม่ได้ไปทีนี้เขาก็เชิญเราไปช่วงเช้าเรายังโอ้โมโหใหญ่เลยบางครั้งโมโหให้พ่อใหญ่ว่า ทำไมเขาเชิญช่วงเช้าไม่เชิญช่วงบ่าย เอาว่ากันไปใครก็สะดวกช่วงไหนฝรั่งเขาก็เปลี่ยนเวลาค่ะ เซตสุดท้ายโตโต้ก็นั่งเปิดในร้านในบ้านของหลานสาวเหมือนกันนะคะเปิดแบบไม่มีเสียงค่ะก็ตั้งไว้ก็ดูไปด้วยเขาก็ไม่ว่าเพราะว่าหลานๆนะคะเขาอายุน้อยกว่าเราก็ไม่ว่าเขาว่าเราชอบเราก็อธิบายให้ฟังว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เยอะ ลุ้นไปด้วยกันแทบทั้งประเทศโตโต้ก็บอกเขาโตโต้ก็อยากจะลุ้นเซตที่สี่ก็เลยดูแบบไม่มีเสียงก็อยากจะกรี๊ดแรงๆเหมือนกันแต่ก็ก็เกรงใจเขาเนาะมารยาทนิดหนึ่งอยู่บ้านเขานะคะแต่ก็ดีใจนะคะเห็นหลากหลายช่องทางอ่ะก็พูดถึงวอลเลย์บอลก็ถือว่าปลดล็อกได้นะคะลำดับโลกก็กลับมาอันดับที่สิบสี่ก็ว่าได้นะคะแต่เราก็ต้องดูกันไปก่อนว่า วันนี้แต่ละทีมจะแข่งเป็นยังไงสนามทางแคนาดาเอ่ยสนามทางบราซิลเอ่ยนะครับเดี๋ยวก็จะไล่กันไปจากสนามเอเชียแข่งเสร็จก็จะไปต่อสนามฝั่งทาง อเมริกาทางนู้นนะครับเวลามันก็จะย้อนหลังไปถ้าทางเมืองไทยเราก็เราตีสองตีสามตีสี่ไปสำหรับคู่อื่นๆสำหรับทางยุโรปก็ ตรงกับช่วงหกโมงเย็นยุโรปบ้างตรงกับทุ่มหนึ่งยุโรปตรงกับสี่ทุ่มโตโต้เขายังพอได้ดูอยู่สำหรับคู่ไหนที่ตัวเองอยากดูคู่ไหนที่ตัวเองคิดว่ามันแต่คู่ที่จะมันคืนนี้ก็ บราซิลแล้วก็อิตาลีสำหรับกองเชียร์บราซิลก็สุดฤทธิ์สุดเดชสุดพลังจริงๆสำหรับกองเชียร์นะคะ กรี๊ดสนั่นเฮกระจายเหมือนกันค่ะก็คิดว่าจะดูคืนนี้เพราะว่า อิตาลีก็ dream team อีกัวนูเข้ามานะคะมาแทบทุกคนสำหรับอิตาลีนะคะเห็นตอนที่ ตีกับไอ้เกาหลีเมื่อวานนี้นะคะอิตาลีกับเกาหลีก็ยังว่าโอ๊ยทำไมไม่ออมมือไม่ได้ว่านะไม่จัดตัวสำรองตัวอะไรลงให้เกาหลีบ้าง ลงตัวหลักสาวผิวสีทั้งเอกวนูลงกันไปทั้งสี่คนเลยทีเดียวนะครับฟาดสนั่นหวั่นไหวพื้นจะแตกก็ว่าได้นะคะแต่การแข่งขันแพ้ชนะก็คือกีฬานะคะทุกทีมก็เล่นกันเต็มที่นะคะทีมสาวไทยของเราทีนี้ก็ อาทิตย์ต่อไปนู่นนะคะ รออาทิตย์ที่สองก็พักอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะอาทิตย์ต่อไปก็แข่งสนามที่ฮ่องกงนะคะสนามสุดท้ายสนามที่สามก็แข่งทางสนามที่อเมริกาเราก็ติดตามเชียร์กันต่อไปนะคะอ่านคะแนนนิดนึงแล้วกันสำหรับสาวไทยวันนี้ชนะฝรั่งเศสไปสามต่อหนึ่งเซตค่ะ เซตแรกก็ชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบสี่เซตสองก็แพ้ไปเซตสองกว่าจะตั้งลำกลับคืนมาได้เขานำเราไปทั้งสิบแต้มนะคะแต่เราก็ยังใจสู้กันยอมรับน้องๆจริงๆนะคะเพราะว่าการแก้เกมของวอลเลย์บอลนี่มันก็บางครั้งก็เซตต่อเซตจริงๆที่ทีมงานสตาฟโค้ชของโค้ชเอ่ยต้องใช้เทคนิคเทคนิคกันสู้กันหน้างานจริงๆนะคะ เซตไหนที่สรวนปวนเปรมันก็ ไปเหมือนกันทีมดังๆทีมใหญ่ๆก็เหมือนกันนะคะทิปไหนเซตไหนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ตียังไงก็ไม่ได้ก็แพ้ไปเซตนั้นนะคะ เขาก็ได้เซตเราไปเซตสองนะคะยี่สิบห้าต่อสิบเก้าก็คือโค้ชเก่าของทีมชาติเกาหลีใต้เขาคงจะอ่านเกมอ่านอะไรก็ วางหมากวางการยืนอะไรใหม่รับเสิร์ฟรับอะไรของทีมสาวไทยเราใหม่เขาก็ตั้งกลับมาได้นะคะ อย่างสาวที่ตบดีๆทีมชาติไอ้ฝรั่งเศสทีมสาวไทยของเราวันนี้ก็ถือว่าปิดได้ดีก็ถือว่าบล็อกได้เยอะนะคะ บล็อกดีวันนี้ค่ะทัดดาวเอ่ยแล้วก็น้องไก่วิมลรัตน์ก็ทำบอลเร็วบอลอะไรก็ถือว่ายากสำหรับฝรั่งเศสเหมือนกันมันก็คงเป็นวันนั้นๆจริงๆล่ะค่ะสำหรับวอลเลย์บอลแต่ทีมสาวไทยของเราก็กลับมาฮึกเหิมได้เหมือนเดิมนะคะปลดล็อกได้ทำให้ชาวไทยของเรามีความสุขป่านนี้การเดินทางถ้าจะกลับมาเมืองไทยวันนี้ก็คงจะกระโดดโลดเต้นกันบนเครื่องบินได้นอนหลับกันสบายคืนนี้กองเชียร์ก็สามารถนอนหลับฝันดีกันได้เลยทีเดียวแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันไปอีกนะคะเซตสามก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามก็สูสีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เซตที่สี่ก็ชนะไปแบบขาดลอยเหมือนกันนะคะสาวไทยของเรายี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนนี่แหละค่ะวอลเลย์บอลนะคะช่วงนี้โตโต้ก็อาจจะบ้าบอลหน่อยนึงเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมผสานกันแฟนก็ บ่นบ้างอะไรบ้างแต่แกก็ไม่ว่าอะไรหรอกแกแกเห็นเราชอบนะคะแต่บางครั้งมันก็มีธุระ ชนกับเวลาที่วอลเลย์บอลแข่งเราก็ไม่รู้จะแยกยังไงดีบางครั้งก็ทั้งทำงานไปด้วยค่ะ แต่ใจเราก็อยากจะรอดูแต่วอลเลย์บอลนะคะทำงานบ้านเสร็จอะไรเสร็จวันไหนที่ไม่มีงานข้างนอกทำนะคะ ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะโตโต้เองถ้าได้ดู ช่วงสนามสองสนาม สามไปไม่รู้ยังไงก็จะรายงานกันไปแบบนี้สลับปรับเปลี่ยนกันไปทั้งเที่ยวทั้งอะไรด้วยนะคะถ้ามีเวลาทำคลิปแบบไหนก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งแฟนคลับทางนักตบลูกบอล หญิงทีมชาติไทยของเรานะคะพูดผิดพูดถูกก็ความตื่นเต้นด้วยนะคะ ว่ากันไปนะคะตอนนี้ก็ สนามฝั่งทางแคนาดากับฝั่งทางบราซิลยังไม่เริ่มนะคะสนามเอเชียกำลังนี่อยู่เดี๋ยวโตโต้ก็จะดูคู่ตุรกีกับ ทีมชาติจีนนะคะ จีนก็ถือว่าเป็นชุดใหม่เหมือนกันมีตัวเก่าตัวเก่าอยู่แค่ไม่กี่คนนะคะตุรกีก็ ตัวหลักของเขาวากัสกับกุนเนสกับ เฮลาคุตก็ไม่ได้มานะคะแต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่ top form เหมือนกันค่ะโค้ชก็แก้เกมกันเราก็เชียร์ด้วยความสนุกสนาน ส่วนลึกๆก็เชียร์สาวจีนเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะสำหรับตุรกีก็เมื่อกี้เซตแรกก็แพ้ไปนะคะเซตสองไม่รู้ยังไงโตโต้ดูแป๊บนะคะ เซตสองไม่รู้ยังไงค่ะ อ๋อตอนนี้ก็ตุรกีขึ้นนำอยู่แต้มหนึ่งนะคะเซตสองก็เพิ่งได้ครึ่งเซตเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าสนุกสนานก็ชื่นชมอีกครั้งก็ให้กำลังใจกันอีกครั้งทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเห็นน้องไอเพียวอัชราพรคงยศร้องไห้วันนั้นก็ทั้งความกดดันทั้งหลากหลายอารมณ์นะคะก็แบกความหวังตัวเองก็เป็นกัปตันใหม่ด้วย เราก็ให้กำลังใจกันดีกว่าไม่มีใครอยากแพ้นะคะการแข่งขันกีฬานะคะมันก็ต้องมีแพ้มีชนะคุณจะเก่งขนาดไหนก็ช่างนะคะมันก็บางครั้งสูสีกันมามันก็แค่แต้มสองแต้มมาสุดท้ายนะคะ ใครได้คะแนนเยอะกว่าใครแม่นยำมากกว่าพลังตบความเร็วสตินะคะความมั่นใจมา ก็ชนะได้นะคะเราก็ตามเชียร์กันต่อไปยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย